แม้ที่ผ่านมาตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปงและสคบจะปฏิบัติการทลายรังโจรจับกุมผู้บงการและกลุ่มผู้ถือหุ้นเครือข่าย UFUN ในไทยไปแล้วสี่รายจากที่ออกหมายจับทั้งหมดแปดรายแต่ทางเครือข่าย UFUN ต่างไม่ยอมแพ้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความในโซเชียลข่มขู่มิให้สมาชิกไปแจ้งความ ร้อนถึงพลตำรวจโทสุวีระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องออกมายืนยันว่าธุรกิจ UFUN ไม่ใช่ธุรกิจขายตรงตามที่ได้จดทะเบียนไว้กับสคบหากแต่เป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่กระทบต่อระบบเศรษฐกิจไทยเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติขายตรงชัดเจนจากการชักชวนให้ประชาชนลงทุนซื้อยูโทเค็นแต่เมื่อต้องการขายกลับไม่สามารถแลกเงินกับบริษัทได้โดยตรงแต่ต้องหาสมาชิกมาซื้อยูโทเค็นต่อและจะสามารถแลกเงินคืนได้เพียง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าจริงขณะที่อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นยูโทเค็นเหมือนเดิมทำให้ต้องหาสมาชิกมาซื้อไม่จบสิ้น ซึ่งในวันนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ปปงก็ได้เข้าตรวจสอบและยึดอายัดทรัพย์สินในอาคารสำนักงาน UFUN บริเวณถนนบางนาตราด ยี่สิบห้า พบหลักฐานการแจ้งความบริษัท UFUN และใบคำร้องขอคืนเงินจำนวนมากจากกลุ่มผู้เสียหายรวมถึงรายชื่อกลุ่มเครือข่ายอีกกว่า หกร้อย รายชื่อ
มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งนะครับเป็นเด็กนักเรียน ได้ทำการลงทุนพ่อแม่อาจจะลงทุนให้นะครับเพื่อที่จะคิดว่าเป็นเงินออมแล้วก็เป็นลักษณะของค่าของเงินนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เลยนำเงินค่าเทอมค่าศึกษาของบุตรหลานที่เก็บไว้เป็นเวลานานหลายปีนะครับมาลงทุนในธุรกิจนี้และตอนหลังมาปรากฏว่าไม่เป็นไปตามที่ได้เคยกล่าวอ้างไว้
หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นบริเวณชั้น หก ของอาคารสำนักงาน UFUN นะคะ เบื้องต้นก็พบเอกสารจำนวนมาก หนึ่งในนั้นนะคะก็คือเอกสารที่ยืนยันว่าบริษัท UFUN นั้นมีการแอบอ้างใช้ชื่อของบุคคลสำคัญหรือบุคคลดังมาประชาสัมพันธ์บริษัทตนเองเพื่อหลอกลวงประชาชนนะคะ ขณะที่ยังมีเอกสารสำคัญอีกหลายๆส่วนค่ะ ที่ปรากฏชื่อของพลโทอภิวัฒน์สุนปานว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัท UFUN ด้วยค่ะ
ไม่เพียงแต่เอกสารที่ปรากฏชื่อของพลโทอธิวัฒน์สุนปานที่ยืนยันความเกี่ยวข้องกับผู้บริหาร UFUN ในฐานะที่เป็นประธานบริหารระหว่างประเทศมีห้องสุดหรูส่วนตัวอยู่ที่อาคารสำนักงาน UFUN ชั้น เจ็ด เท่านั้นแต่ยังพบคลิปวิดีโอพิธีลงนามความร่วมมือของบริษัท UFUN ที่มีพลโทอธิวัฒน์เป็นผู้กล่าวชักจูงประชาชนให้ร่วมลงทุนกับบริษัท UFUN ด้วย
มาร่วมกันพัฒนาในส่วนของบริษัท UFUN เราด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนท่านทราบว่านะครับของเราเนี่ยนะครับมีความมั่นคงอยู่เท่ากับเราจะมีเสถียรภาพพอสมควรนะครับต่อไปในตลาดนี้
เบื้องต้นตำรวจเตรียมตรวจสอบรายชื่อผู้บริหาร รวมถึงนำคอมพิวเตอร์และเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทไปตรวจสอบหาเส้นทางการเงิน คาดว่าในอีกไม่ช้า ตำรวจจะสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้อีก และจะเร่งประสานตำรวจสากลดำเนินการกวาดล้างเครือข่าย UFUN ในต่างประเทศ เพราะถือว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ กฤษขจรสมสะอาดถ่ายภาพ ดารินทิพย์ วิมลพัฒน์ ข่าวจริงสปริงนิวส์ รายงาน